สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องตำนานพื้นบ้านเรื่องหนึ่งนะครับ ได้ข้อมูลมาจากหมู่บ้านห้วยผึ้งเป็นเรื่องเหรียญเก่าๆเหรียญหนึ่งที่รับผูกกับเรื่องลึกลับอะครับ เรื่องมันเริ่มง่ายๆเลยครับ คือมีนักศึกษาฝึกงาน ชื่อแป้งเขาไปเจอเหรียญนี้ บังเอิญขุดเจอใต้ต้นไม้หน้าวัด เหรียญนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ ดูเก่า มีจารึกเป็นอักษรขอม แล้วก็มีสัญลักษณ์แปลกๆ คล้ายๆ รูปตาด้วย
อักษรขอมนี่ส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับพวกของขลังเวทมนต์คาถาใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ พวกยันอะไรแบบนั้นเลย ทีนี้เรื่องมันมาเริ่มจริง ๆ จังๆ ก็คืนแรกที่แป้งเก็บเหรียญกลับไปที่พัก เขาฝันครับ ฝันเห็นผู้หญิงแก่ๆ ดูน่ากลัวมากจ้องมาที่เขา แล้วก็พูดสำเนียงแบบโบราณโบราณหน่อยว่า ของอีนั่นบ่ใช่ของสู
อือหือ ชัดเลยนะคะ
ครับ เหมือนมาทวงคืนเลย
คือการฝันแบบนี้ในตำนานลักษณะนี้นะคะ มันเหมือนเป็นลางบอกเหตุหรือคำเตือนที่ชัดเจนมาก โดยเฉพาะคำพูดที่ว่าของอีนั่นเนี่ย มันบ่งบอกเลยว่าเหรียญนี้มีเจ้าของเดิมที่ผูกพันกันมากๆอยู่
น่ากลัวนะครับ พอเจอแบบนั้นแป้งก็เริ่มรู้สึกไม่ดี วันต่อมาก็เลยเอาเรื่องไปเล่าให้หลวงตาที่วัดฟัง ปรากฏว่าหลวงตาท่านรู้จักเหรียญนี้ครับ ท่านเล่าว่ามันคือของกันผี
ของกันผีอะ
ครับ ที่คนสมัยก่อนเขาใช้ฝังในปากศพผู้หญิงที่เรียกว่าตายทั้งกลมอะครับ เมื่อนานมาแล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ตายทั้งกลม
ใช่ครับ เพื่อสะกดวิญญาณ แต่เรื่องมันพีคกว่านั้นคือศพผู้หญิงคนนั้นน่ะ หายไปจากป่าช้าเฉยเลย แล้วเหรียญนี้ก็เหมือนถูกขโมยไปด้วยเมื่อหลายสิบปีก่อน
โห
ครับ เขาก็เลยเชื่อกันว่าวิญญาณแม่ลูกยังไม่ได้ไปไหน ยังวนเวียนอยู่แถวนั้น
ประเด็นเรื่องตายทั้งกลมกับของกันผีเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ ในความเชื่อบ้านเรา การตายพร้อมลูกในท้องเนี่ยถือว่า มีพลังอาถรรพ์แรงมาก เพราะเหมือนมีสองวิญญาณที่ผูกกัน แล้วก็มักจะเฮี้ยนเป็นพิเศษ
ครับครับ
การเอาของกันผีที่เหมือนเป็นเครื่องรางประจำตัวหรือตัวสะกดวิญญาณ ออกไปจากที่ที่ควรจะอยู่ ก็เหมือนไปปลดปล่อยหรือไปรบกวนเขาอะค่ะ ก็ไม่แปลกที่จะเกิดเรื่องแปลกๆ หรือมีความพยายามทวงคืนเกิดขึ้น
ซึ่งหลังจากรู้ที่มาที่ไปแล้วเนี่ย แป้งก็ยิ่งเจอเรื่องแปลกๆหนักขึ้นอีกครับ ทั้งแบบเห็นเงาดำๆไหวๆในห้องตอนกลางคืน ได้ยินเสียงเหมือนเด็กทารกร้องเบาๆ มาจากใต้เตียงอะไรแบบนี้แต่ที่แปลกสุดๆ
อืม
คือ แป้งพยายามจะทิ้งเหรียญนี้หลายครั้งมากเลยนะครับ แต่ไม่ว่าจะเอาไปทิ้งที่ไหนไกลๆนะ พอเช้ามาเหรียญมันก็กลับมาอยู่ที่เดิม อาจจะในกระเป๋าเสื้อ หรือวางอยู่ข้างหมอน
อันนี้น่าสนใจมากค่ะ ลักษณะที่ของมันตามติดหรือกลับมา